บอกเลยนะทุกคนว่าไม่ว่าวัดลีกไหนนะผมก็ นะเหมือนกันมากเลยนะครับผม <laughs> เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม <sighs> นะ เหนื่อยจังเลยนะนะ พอดีผมแวะมานั่นเองนะครับทุกคนที่จริงก็ยังไม่ถึงเวลาของเรานะอ่าอย่างที่บอกแวะมาซึ่งพอดีผมต้องการทำธนูหกลิงก์นั่นเองนะเดี๋ยวผมก็มาไกด์ไอเทมด้วยนะไกด์ในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นไกด์คำทำนาย Fated Connection นั่นเองนะครับผมก็คือการทำ Six Link นะทุกคน Six Link ก็ก็คือลิงก์หกลิงก์นั่นเองเนาะอ่าเอาไว้ใช้นะครับผมเมื่อกี้เราเกลือไปแล้วใช่ไหมทุกคนอ่ะ ไหนๆก็นะ เกลือไปแล้วผมเชื่อว่านะครับผม เชื่อว่า ถ้าครั้งแรกเราเกลือนะครั้งต่อไปเราจะไม่เกลือนะนี่เลยนะครับผมผมก็สต็อกไว้นะครับเพื่อเปิดกับทุกคนนั่นเองเนาะ อืมหันซ้ายแลขวาก่อนนะครับผมอ่ายังไม่มีเจ้านายมานะตอนนี้โอเคผมก็จะเปิดสักหนึ่งกล่องเนาะทุกคนเนาะอ่า เพื่อ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะหลังจากที่วัดเราพังไปนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเปิดอีกกล่องหนึ่งแล้วกันนะ จะเก็บไว้ทำไมนักหนาเนาะ ไม่เสียเวลาครับทุกคนมา อ่ะ เราจะไปเปิดกันนะครับก่อนที่จะเปิดเนี่ยมีน้องเขาฝากเพลงไว้นะครับน้องในองค์กรลับของ OkamiJ นะผมฝากเพลงไว้นะแล้วก็สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าจะเปิดอะไรดีๆนะถ้าสมมุติว่ามันเปิดแล้วได้ของดีเนี่ย อ่าแล้วก็จะให้ลิงก์เพลงนี้ไปใต้ description นะทุกคนก็ไปลองกันได้นะเผื่อได้ของดีเนาะ มา music มา อยากบอกน้องในกิวว่า เพลงมัน เอาเรื่องมากเลยนะฮะ โอเคลุยทุกคน <coughs> ของตกแต่งบ้านนะผมโอ โอเคอันนี้สองกล่องนี้ก็เก็บไว้เปิดในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ <laughs> ก่อนที่จะมาเข้าไกด์กันนะครับผมทุกคนผมก็จะพูดถึงเจ้า Fated Connection นี้ก่อนเนาะอ่าอย่างที่บอกไปนะใครที่ใช้ Fusing นะครับผม Fusing ก็ เป็นแร่เจ้านี่นะทุกคน off off Fusing นะกด ลิงก์ไม่ได้นะไม่ไม่ได้ไม่ออกมาก็แนะนำให้เก็บเงินหรือว่าขาย ไอ้เจ้า Fusing เนี่ยมาซื้อ Fated Connection ดีกว่านะครับมันจะได้หกลิงก์เป๊ะเลยเนาะก็คือเราจะไม่ใช้ดวงมากนั่นเองนะครับผมก็เจ้านี้ก็มีราคาพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมในตอนที่ลีกเปิดประมาณสักเจ็ดวันนี้นะครับผมผมก็ได้ซื้อมาในราคา ห้า เอ็กซ์ นะก็ในอนาคตก็ดูในเทรดได้นะครับผมว่าราคาเป็นยังไงเนาะ ก็จะขึ้นลงๆประมาณ สาม เอ็กซ์ หรือว่าแพงขึ้นไปนั่นเองเนาะแล้วแต่ความต้องการในตลาดนั่นเองนะครับเราก็ไม่เสียเวลานะครับไปใช้กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ กดคลิกขวานะครับผมคลิกขวาเพื่อใช้คำทำนายเนาะอ่าส่วนใครเนี่ยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับคำทำนายนะมันคืออะไรนะครับผมนาวลีเป็นใครนะนาวลีช็อปนะครับผมเป็นใครนะครับผมก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้นะมุมขวาบนสุดของหน้าจอนะขายของก่อนละกันเนาะอ่ากดไปแล้วเนาะคำทำนายก็จะอยู่ในนี้อ๋อไม่ใช่ตัว U นะเป็นตัว H นะครับผมเป็นตัว H หรือว่าตัว H เนาะเป็นม้านะครับ horse นะครับผม ก็จะอยู่ในนี้เนาะอันนี้คำทำนายอื่นของผมนั่นเอง เออไหนๆก็กดแล้วนะอยากรู้ว่าค่าดึงออกมันเท่าไหร่นะเผื่อบางคนไปทำขายเนาะไปส่องคำทำนายขายค่าดึงออกหนึ่ง silver coin เองนะครับทุกคนถูกมากเลยเนาะเออเผลอๆเนี่ยกดซิกไปนะผมได้มาอีกเม็ดนึงนะรวยนะครับผมไม่น่าจะมาซ้อนกันแบบนี้นะ <laughs> ก็กดเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับจากนั้นก็ผมก็เอา Jeweler ออกมานะครับผม Jeweler นะครับผมมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เนาะออกมานี่ ยี่สิบ นั่นเองนะเรามาดูกันเนาะว่าจะติดใช้กี่อันนะครับผมมา กดรัวๆกดช้าๆ เหมือนจะเกลือมากเลยอ่ะ ไอดีเราอ่ะ เอื้อ เรียบร้อยนะครับผม ติดสักทีนะครับ อ่าผมมีตั้งต้นก็หนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วลบไป หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า หมดไปหนึ่งร้อยยี่สิบสี่อันนะผม อ่าไม่เกลือเท่าไหร่นะถ้าสมมุติว่าแลกเป็นฟูซิ่งก็ โอเคในที่สุดก็ได้ธนูมาแล้วนะครับ เออผมก็จะทำธนูนี้ต่อนั่นเองเนาะส่วนบิวนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับไว้เป็นความลับในคลิปต่อไปนะทุกคนก่อนที่จะหนีกลับไปนะครับผมอ่าเรา เราแวะมานะเราจะต้องหนีกลับไปนะทุกคนสำหรับใครที่บอกว่าอ่าแร่หายากนะก็แนะนำฟาร์มเหมืองก็ได้นะครับผมมุมขวาบนสุดของหน้าจอนะคุณก็จะได้นี่เลยนะครับอันนี้ฟอสซิลกับ อ่าพวก resonator นะอ่าทุกคนก็ลองคำนวณดูได้นะครับอันนี้ใช้ หนึ่งแสนสองหมื่น น้ำมันนะครับผมหรือว่าซัลไฟที่ใช้ลงเหมืองนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะแล้วก็แร่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ X แบบนี้นะ X ก็อาจจะได้ สามสี่ เม็ดนะครับแล้วก็ Chaos ก็จะได้เยอะ ขายรวมๆกันทั้งหมดนะทุกคนก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับผมอ่าก็ทำของได้สบายเลยนะครับก็สามารถไปฟาร์มได้นะชั้นที่ผมฟาร์มก็อยู่ใต้ description เลยนะทุกคนฟาร์มชั้นตามนั้นนะครับก็แวะมาบอกกันนะทุกคนนะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมาไกด์คำทำนายเนาะมาไกด์ไอเทมเนาะก็วิธีใช้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ไปก่อนละกันนะครับผมอีกสักประมาณสองอาทิตย์นะจากเวลาอัพคลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาไกด์ต่อแบบสุดยอดให้ทุกคนนะครับผมไกด์แน่นเอียดแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนคอนเทนต์ทั้งนั้นนะครับเพื่อทุกคนนะโอเคไปก่อนละกันบ๊ายบายครับผม
Pizza. It's a fruit and you know that.
Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.